สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปที่ประเทศตุรกีนะครับ ประเทศนี้ มีความน่าสนใจตรงที่ว่านะครับมันอยู่ทั้งสองทวีปเลยนะครับ ก็คือทวีปของ ยุโรปนะครับ แล้วก็ทวีปของเอเชียนะครับ เรามาดูทวีปของยุโรปก่อนนะครับ ทวีปยุโรปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มประเทศทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ อิตาลีนะครับ แล้วก็มาถึงกรีซนะครับ บัลแกเรียนะครับส่วนทางเอเชียด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านนี้นะฮะ ตุรกีนะครับ ซีเรียนะครับ อาเซอร์ไบจันพวกนี้นะครับ ก็เป็นอยู่ในทวีปของเอเชียแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวตุรกีเองนะครับ ก็จะมีเขตแดนนะครับ จนถึงด้านนี้นะครับ เรียกว่าติดกับทางยุโรปเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นแกนนะครับ แล้วก็มีทะเลทั้งสองด้านนะครับ ด้านบนเนี่ยก็คือทะเลดำนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เป็นทะเลมามาร่านะครับแล้วก็ลองไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ พอลึกเข้าไปใกล้ๆนะครับ ซูมใกล้ๆนะฮะ เราก็จะเห็นเมืองอิสตันบูลนะครับ ซึ่งใครๆก็จะมาเที่ยวที่เมืองแห่งนี้นะครับ เมืองอิสตันบูลนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นช่องแคบใช่ไหมฮะ แล้วก็จะเป็นเรียกว่าเรือเนี่ยสามารถผ่านได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดแบ่งทวีปเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นทวีปของ ยุโรปนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นทวีปของเอเชียนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับก็จะมาเที่ยวที่อิสตันบูลนะครับ แล้วก็มาล่องเรือนะฮะ เพื่อที่จะข้ามไปสองทวีปเลยนะฮะ ใช้เวลาล่องเรือท่องเที่ยวเนี่ยก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวช่องแคบแห่งนี้นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดร้อย เมตรฮะ ส่วนที่กว้างที่สุดก็ประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ สามกิโลกว่า โอ้ ก็กว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ทีนี้เราลองไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่า โห นี่ปาก ปากแม่น้ำนะครับ หรือว่าปากทะเลมากกว่านะครับ ก็เนี่ยนะครับ เรือเดินสมุทรใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับ บ้านเมืองก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็มากมายนะครับ ของอิสตันบูลนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะครับ มัสยิดสวยๆนะครับ แล้วก็มีสะพานด้วยนะครับ เนี่ยแหละครับ โอ้ บ้านเมืองอยู่ริมแม่น้ำริมทะเลกันนะครับ ก็ค่อนข้างมากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับ เรียกว่าปากแม่น้ำปากทะเลตรงนี้ก็เป็นช่องแคบนะครับ แล้วก็เป็นจุดค้าขายนะครับ ฉะนั้นใครที่เคยไปเที่ยวอิสตันบูลนะครับ ก็อาจจะได้เคยท่องทะเลนะครับ ล่องเรือนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้หรอกครับว่าถ้าไม่ได้มาดูแผนที่นะครับว่ามันเป็นสองทวีปยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูจากแผนที่โลกแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นสองทวีปจริงๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ สนุกกับการเที่ยวอิสตันบูลด้วยนะครับ สวัสดีครับ